ผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้หน่อยครับ โอ้ดังดีจริงๆนะครับดังดีจริงๆสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้ง สำหรับพี่น้อง ผู้ทรงอำนาจอธิปไตย ผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ พี่น้องครับ เมื่อสักครู่ ก่อนผมขึ้นเวทีนี้ เขาคงรู้ ว่าผมกำลังจะขึ้นมา ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่ง โทรมาหาผม เขาโทรมาเมื่อไม่กี่วินาทีนี่แหละ เขาโทรมารายงานปัญหาหนึ่งที่เขาเองกำลังพบเจอ ปัญหานี้ เป็นปัญหา ที่พี่น้องประชาชน พลเมืองคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร ก็เจอเหมือนกันหมด ผมว่าพี่น้องคงจะทายได้ นั่นก็คือปัญหาค่าไฟแพง กลายเป็นว่าตำรวจของผมตอนนี้ เขาบอกว่าเรื่องตั๋วช้างก็แย่แล้วการทุจริตอะไรต่างๆในวงการตำรวจก็แย่แล้ว มาเจอปัญหาค่าไฟแบบนี้ตำรวจชักจะชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมพูดมาเรื่องนี้ เพราะผม ต้องเรียนกับพี่น้อง ว่าวันนี้ประเทศไทยของเรากำลังเจอวิกฤตครับ วิกฤตที่เต็มไปด้วยปัญหาต่างๆมากมายที่รัฐบาลนี้ไม่คิดจะแก้ไข เวลาพี่น้องประชาชนเขาถามว่าพรรคก้าวไกล จะมีเป้าหมายในการแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆที่รัฐบาลที่ผ่านมาไม่คิดจะทำเนี่ย สรุปสั้นๆปัญหาที่พรรคก้าวไกลต้องการจะแก้คืออะไร พี่น้องครับ พูดกันอย่างตรงไปตรงมา สิ่งที่พวกผม เราต้องการจะทำมันเป็นการวางเป้าหมาย ที่ง่ายมาก เราแค่ต้องการทำให้พี่น้อง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี พี่น้องครับผมในช่วงที่ผ่านมาผมมีโอกาส ที่ได้ลงพื้นที่ในหลากหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในหลายพื้นที่ที่ว่าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัด สิ่งที่ผมพบเจอ ผมเจอคนแก่และเจอเด็ก คนที่เป็นประชากรวัยทำงานไม่เข้ากรุงเทพก็ไปเมืองใหญ่ งานต่างๆกระจุกตัวอยู่ตามหัวเมืองสำคัญไม่กี่เมือง ในขณะที่ตามต่างจังหวัดจำนวนมากแทบไม่มีงานหรือถ้ามีงานเงินรายได้ก็น้อย นั่นจึงเป็นเหตุผล ว่าเวลาที่ไปต่างจังหวัด เราถึงเจอแค่คนแก่และเด็ก แล้วคนแก่ที่ว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เฉยๆนะครับ เขายังต้องทำงาน แล้วทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพวกเขา เขาก็บอกว่าเขาทำงานและเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องหยุดทำงาน มันเป็นไปได้ยังไงพี่น้อง ที่ประเทศของเราประเทศนี้ ที่บอกว่านี่คือแผ่นดินทอง แต่เราทำให้ประชาชนของเราต้องทำงานจนตายก็ไม่หลุดพ้นจากความยากจน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้รับการแก้ไข ในทางตรงกันข้าม เขาว่ากันว่าประเทศนี้เป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยว เป็นที่หมายปองของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เรามองไปที่ประชาชนต่างชาติที่เขาเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยสามารถใช้จ่ายเงินจำนวนมากเพื่อเที่ยวประเทศของเราได้ บางครั้งบางคน ไม่ต้องทำงานในประเทศตัวเองแล้วเพราะปลดเกษียณไปแล้วก็สามารถมาท่องเที่ยวในประเทศของเราได้เป็นเดือนๆพวกเขาเหล่านี้ดูช่างมีความสุขสามารถที่จะมองหาประสบการณ์สามารถที่จะท่องเที่ยวไปในประเทศต่างๆสามารถที่จะเข้าไปประเทศไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกกักที่ตม.หรือไม่ ชีวิตแบบนี้ เป็นชีวิตที่เราได้แต่ฝัน แต่ถามว่า เรา ในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีโอกาสที่จะทำได้บ้างไหม มีโอกาสไหมที่พี่น้องของเราจะปลดความทุกข์ยาก วางเอาไว้เป็นอดีตและเดินไปสู่อนาคตใหม่เพื่อมีชีวิตที่ดี พูดกันตามตรงพี่น้อง มันได้แค่ฝัน สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะ300นโยบายจะกี่ร้อยนโยบายก็แล้วแต่ เรามีจุดประสงค์เดียว เราแค่ต้องการให้พี่น้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีและมีชีวิตที่ดี เท่านั้นเอง เราแค่ต้องการการศึกษาที่ดี เราแค่ต้องการมีรัฐบาลที่ดีที่ทำนโยบายบริหารกิจการบ้านเมืองเพื่อประชาชน เราแค่ไม่ต้องการที่จะไปเกณฑ์ทหารอีกแล้ว เพราะเราไม่รู้ว่าการจะมี ความรู้ด้านการเลี้ยงไก่และการตัดหญ้าจะช่วยให้เราเลี้ยงชีพได้ยังไง เราแค่อยากจะเปลี่ยน เมล็ดข้าว ที่หลายครั้งเราขายเป็นกิโลแล้วราคามันมีแต่ขึ้นมีแต่ลง ไอ้ช่วงเวลาขึ้นพอจะอยู่ได้ พอจะส่งดอกเบี้ยได้ เวลาที่ธนาคารกำหนดมันมาถึง เราแค่อยากจะเปลี่ยนเมล็ดข้าวเป็นสุรา เพื่อเราหวังว่าเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าของผลผลิตทางการเกษตร เราแค่อยาก จะให้คนรุ่นใหม่ของเรา ไม่ต้องคิดว่าถ้าเขาอยากจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ต้องหนีไปอยู่ประเทศอื่น คุณสมบัติ แบบนี้คือประเทศไทยที่เราต้องการ นั่นจึงมาสู่เหตุผลถัดไป ว่าทำไม พรรคก้าวไกลเราถึงต้องยืนยัน ว่าจะทำให้ประเทศของเราเพื่อพลเมืองของเรามีชีวิตที่ดี เราต้องปิดสวิตช์3 ปอ ทำไม เราต้องปิดสวิตช์3 ปอ เหตุผลง่ายๆเพราะการ ที่เรา จะแก้ปัญหาค่าไฟแพง ผมนึกไม่ออกเลย ว่าพวกเรา จะไม่จัดการกับ3 ปอซึ่งเป็นตัวแทนของ บรรดากลุ่มทุนขุนศึกศักดินาได้ยังไง นั่นจึงเป็นเหตุผล ว่าทำไม พรรคก้าวไกลเราถึงไม่สามารถจับมือกับพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์อยู่ร่วมเป็นรัฐบาลได้ ผมนึกไม่ออกเลย ว่าถ้าการร่วมมือกับพรรคการเมืองเหล่านี้แม้จะทำให้เราเป็นรัฐบาล แต่ผมนึกไม่ออกเลยว่าถ้าชัยวุฒนาคมานุสรณ์ยังเป็นรัฐมนตรีเราจะจัดการให้ค่าไฟลดลงได้ยังไง ผมนึกไม่ออกเลย ว่า ถ้าธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีเราจะแก้ปัญหายาเสพติดได้ยังไง ผมนึกไม่ออกเลย ว่าเรา จะแก้ปัญหาเรื่องสวทรงเอได้ยังไงถ้ารวมไทยสร้างชาติเป็นรัฐบาลร่วมกันกับเรา ผมนึกไม่ออกเลย ว่าเรา จะจัดการกับบรรดากลุ่มทุนผูกขาดที่ไปล็อบบี้นักการเมืองทำให้สุราก้าวหน้าไม่ผ่านด้วยการร่วมมือกับคนอย่างพลเอกประวิตรได้ยังไง พี่น้องที่รักครับ มันจึงเป็นเหตุผล ว่าทำไม การปิดสวิตช์3 ป.จึงเป็นทางเลือกเดียว ที่ประเทศนี้ต้องไปให้ได้ ไม่มีตัวเลือกอื่น เราจะสร้างรัฐบาล ที่เป็นของประชาชนได้ยังไง ถ้าสุดท้าย ผู้ที่ให้กำเนิดสว250 คนยังอยู่ในครม.เรา จะจัดการ กับการเกณฑ์ทหารได้ยังไง ถ้าสุดท้ายการผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่มีพลเอกประวิตรอยู่ในครม.ยังเกิดขึ้น การปิดสวิตช์3 ป.จึงเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างอนาคตใหม่ เพื่อความฝันใหม่ของพวกเรา มาถึงตรงนี้ พี่น้องอาจจะมีคำถามในใจ ที่รังสิมันต์ โรมพูดมาทั้งหมด แล้วแบบนี้ใครเขาอยากจะจับมือ บางคนก็ไปบอกว่าเนี่ย พอถึงเวลาเลือกตั้ง เดี๋ยวก็มีการผสมพันธุ์ข้ามขั้วเดี๋ยวก็สุดท้ายพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะนโยบายมันแหลมคมเกินไป ผมจะบอกอะไรให้กับพี่น้อง ผมมีความเชื่อจริงๆว่าถ้าพรรคก้าวไกล ในวันที่ 14 พฤษภาได้เสียงเกิน100ที่นั่ง ยังไงก้าวไกลก็เป็นรัฐบาล แล้วผมบอกต่อไป ไม่ใช่แค่ยังไง จะได้เป็นรัฐบาลเท่านั้น แต่ผมต้องบอกต่อไปว่าพรรคก้าวไกลนี่แหละที่จะเป็นคนกำหนดว่าใครจะเป็นรัฐบาลบ้าง เหตุผลมันง่าย ถ้าเราได้100ที่นั่ง ดูจากผลโพลทั้งหมด ที่วันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยคะแนนนำทิ้งห่างฝ่ายเผด็จการอย่างไม่เห็นฝุ่น ถึงจุดนี้ เราสามารถสร้างรัฐบาลที่ก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายค้านเพื่อให้เป็นรัฐบาลของประชาชนทำนโยบายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย พูดมาถึงจุดนี้ ผมถึงต้องเน้นย้ำ ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวลว่าการเลือกครั้งนี้เลือกคนที่อยากให้เป็นตัวแทนของตัวเองเลือกพรรคการเมืองที่ตัวเองชอบไม่ต้องกลัวในเรื่องของคะแนนตกน้ำเพราะผลโพลที่เขาทำกันหลายสำนักมันยืนยันแล้วว่า ช่วงเวลานี้ยังไงพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรประชาชนไม่เอาอีกแล้ว เขากำลังจะเดินไปสู่อนาคตใหม่แล้ว ขอบคุณครับ ด้วยเหตุผลนี้พี่น้อง14 พฤษภา รักใครชอบใครเข้าคูหา กาไปเลย แต่ถ้าชอบก้าวไกล ต้องเลือกเบอร์ ต้องเลือกเบอร์ ส่วนสสเขตก็ช่วยกันจำช่วยกันบอกให้ดี อย่าตะโกนกันตรงนี้เลยครับพี่น้อง เพราะเดี๋ยวบอกกันไปบอกกันมาปรากฏว่าผิดเขตไปใส่ให้กับพรรคการเมืองอื่นเดี๋ยวจะยุ่ง พี่น้องครับ นอกจากที่ผม จะยืนยันกับพี่น้อง ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ พี่น้องไม่ต้องกลัวคะแนนตกน้ำ พี่น้อง ถ้าก้าวไกลได้100ที่นั่งขึ้นไป ผมยืนยัน ว่าเราจะเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดว่าใครจะเป็นรัฐบาล แต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่น้อง ผมต้องบอกกับพี่น้องด้วยความเคารพ ว่าการมีพรรคก้าวไกล ในรัฐบาลที่กำลังจะมาถึง มีความสำคัญ ต่อสังคมไทยและประเทศไทย ที่ผ่านมา พรรคก้าวไกล เราเคยเสนอ ในเรื่องของการยกเลิกเกณฑ์ทหาร เราได้ทำในสิ่งที่ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนในอดีตที่เคยเป็นรัฐบาลได้ทำมาก่อน ที่ผ่านมา พรรคก้าวไกล เราเสนอ ในการปลดล็อกสุรา เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาด ซึ่งเป็นกฎหมายที่ไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนที่เคยเป็นรัฐบาลเคยทำมาก่อน ที่ผ่านมา พวกเราเพื่อนของเราคณะก้าวหน้า เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อปลดล็อกท้องถิ่นทำให้ทุกจังหวัดสามารถเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนที่เคยเป็นรัฐบาลเคยทำมาก่อน ที่สำคัญ พรรคก้าวไกล เราเคยเสนอ ร่างกฎหมายที่จะสร้างการสมรสเท่าเทียมเพื่อสร้างบรรทัดฐานให้บุคคลทุกคนเกิดความเท่าเทียมกันในสังคม เป็นกฎหมายที่ไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนที่เคยเป็นรัฐบาลเคยเสนอมาก่อน ที่ผ่านมา พรรคก้าวไกล เราอภิปรายในสภา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั๋วช้างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดโปงปฏิบัติการของกองทัพเพื่อใส่ร้ายป้ายสีสร้างความขัดแย้งให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดงบของกองทัพที่เราสำเร็จไปแล้วกว่า 30,000 ล้าน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนในอดีตเคยทำได้มาก่อน ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ พรรคก้าวไกล ถ้าได้เป็นรัฐบาลหลังจากนี้ เราจะทำในสิ่งที่ไม่ว่ารัฐบาลไหนในอดีตเคยทำมาก่อนแล้วเราจะเปลี่ยนประเทศไทยตลอดไป สุดท้ายนี้พี่น้อง ผมอยากจะเรียนกับพี่น้อง ว่าพรรคก้าวไกล เราไม่ได้มีดีแค่เฉพาะนโยบาย เราไม่ได้มีดีแค่ความชัดเจน ในเรื่องของจุดยืนทางการเมือง แต่ผมต้องเรียนกับพี่น้อง ว่าแม้แต่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี พรรคก้าวไกล ก็มีเหนือมากกว่าพรรคการเมืองอื่น ผมลองยกตัวอย่างให้กับพี่น้องฟัง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล เป็นคนที่มีคุณสมบัติเคยผ่านประสบการณ์ทางการเมือง ในสภาตลอด 4 ปีที่ผ่านมา เป็นคน ที่เคยได้เข้าไปมีส่วนร่วมสังเกตการณ์ในการทำงานของฝ่ายบริหารในอดีต เป็นคนที่มีประสบการณ์ผ่านภาคธุรกิจ ที่เชี่ยวชาญและรู้ว่าการทำธุรกิจในประเทศนี้ควรจะเป็นยังไง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นคนที่เดินทางไปทั่วประเทศเพื่อรับฟังปัญหาของพี่น้องเดินไปทั้งตลาดเดินเข้าไปในริมคลองเดินแม้กระทั่งช่วงโควิดทุกช่วงเวลาที่มีความยากลำบากคุณพิธาก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องตลอดมา ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ทั้งประสบการณ์ทางการเมืองทั้งประสบการณ์ในภาคธุรกิจทั้งประสบการณ์ในระหว่างประเทศ ผมมั่นใจจริงๆว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งความเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงนี้ พรรคก้าวไกลไม่ได้มีความใหม่ เพียงอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่พรรคก้าวไกล มีทั้งประสบการณ์มีทั้งบทเรียนและที่สำคัญ เรามีสิ่ง ที่ผมอยากจะใช้คำว่าเราจะไม่มีวันยอมแพ้ให้กับใครเด็ดขาด พรรคก้าวไกล เราผ่านประสบการณ์การถูกยุบพรรคมาแล้วครับ เราเข้ามาทำหน้าที่ในสภาแค่11 เดือน ยังไม่เคยเป็นฝ่ายบริหารเขาก็ยุบเราแล้ว ถามว่าเราเจ็บปวดไหมกับการที่อนาคตใหม่ ถูกยุบ ผมพูดตามตรง โคตรเจ็บใจเลยว่ะ เจ็บใจชิบหายเลย แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้อง ว่าแม้เราจะเจ็บปวด แต่เราไม่เคยกลัว เราเปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นความกล้า เราเปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นความตรงไปตรงมา และเราเปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นความต้องการ ที่จะทำให้มั่นใจว่าไอ้คนที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ จะไม่มีวัน ได้ในสิ่งที่ต้องการ พวกเขา อยากให้พวกเราหยุด พวกเขา อยากให้เรายอมแพ้ พวกเขาเชื่อจริงๆว่าถ้ายุบพรรคอนาคตใหม่ไปแล้ว พวกเราจะหมดแรงในการทำงาน แต่ผมบอกกับทุกคน ให้ทุกคนเป็นพยาน ว่าไม่มีวัน ที่จะเห็นพรรคก้าวไกล ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด ถ้ามันคิดรัฐประหาร ถ้ามันคิดรัฐประหาร ถ้ามันคิดจะรัฐประหาร เราจะปฏิรูปกองทัพ ถ้านายพล มันว่างนัก เราจะลดจำนวน ถ้าทหารเกณฑ์ที่มันเอาไป เพื่อไปเลี้ยงไก่และซักกางเกงใน เราก็จะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ถ้ามัน สัมปทานค่าไฟฟ้าเอาเปรียบประชาชน เราก็จะลดค่าไฟ และพูดคุยกับไอ้คนที่รวยที่สุดว่ามึงต้องยอมให้ประชาชน เพราะกู ไม่ได้เป็นหนี้พวกมึงเว้ย กูเป็นหนี้ประชาชนแต่กูไม่ได้เป็นหนี้ไอ้พวกนายทุนขุนศึกศักดินาเว้ย ถ้ามัน ใช้กำลังตำรวจ ในการจับคนเห็นต่างทางการเมือง เราก็จะปฏิรูปตำรวจ ถ้ามัน ค้ายา และมีพรรคการเมืองบางพรรคไปเกี่ยวข้องด้วย ก็อย่าให้กูต้องเป็นรัฐบาลเพื่อจัดการพวกมึงล่ะ พี่น้องครับ ผมแค่อยากจะบอกว่า ในฐานะพรรคการเมือง หน้าที่ของพรรคการเมือง คือแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าเป็นพรรคการเมืองแล้ว กลัวเขาจะรัฐประหาร กลัวเขาจะมายุบพรรค กลัวเขาจะมากลั่นแกล้งทางการเมือง เรียนตามตรงอย่ามาตั้งพรรคการเมืองแล้วปล่อยให้ก้าวไกลบริหารประเทศเถอะครับ สุดท้ายนี้14 พฤษภากาพรรค14 พฤษภากาพรรค ให้ใครเป็นนายก ด้วยการกาเบอร์ ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยมีคนตะโกนเบอร์20สักอย่างนะครับพี่น้อง ไอ้วันนี้เนี่ยผมไปเดินหาเสียงกับพี่ปวิตาเนี่ย มีคนชู2 นิ้วอยู่หลายคนนะครับ เอ๊ะตกลงแล้วนี่เขาชูให้ใครครับเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่14 พฤษภาคมนี้เลือกพรรคอะไร เลือกให้ใครเป็นนายก ด้วยการกาเบอร์ ต้องกาบัตรกี่ใบ ดังนั้น14 พฤษภาเลือกพรรค ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องประชาชนขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาร่วมให้กำลังใจ เราจะเห็นก้าวไกลเพื่อทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณครับ